ท่านผู้ชมเคยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการตัดสูทมาแล้วไม่พอดีไหมคะ ตัดมาแล้วใหญ่ไปเรามาชมคลิปนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะ ณ ขณะนี้ท่านผู้ชมกำลังอยู่กับคุณวุ้นจากช่อง Mallika Thaidress ช่องที่ให้สาระความรู้เจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องการตัดเย็บแฟชั่นและบุคลิกภาพ ซึ่งวันนี้คุณวุ้นจะมาคุยถึงเรื่องการแก้สูท ท่านผู้ชมหลายท่านเคยมีปัญหาเกี่ยวกับการตัดสูทมาแล้วสูทมันใหญ่กว่าตัวเรา สูทมันใหญ่กว่าตัวเราเพราะอะไรเรามาชมเหตุผลนะคะ เรามาทราบเหตุผลก่อน การที่เราซื้อเสื้อสูทจากต่างประเทศ หรือการตัดสูทในประเทศไทยก็ตาม ทุกคนจะตัดสูทมาให้ใหญ่กว่าตัวของเราเสมอ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะถ้าช่างตัดมาเล็กกว่า ใส่ไม่ได้แก้ ช่างเป็นยังไงคะ ช่างเสียประโยชน์ ช่างต้องตัดเสื้อตัวใหม่ เพราะว่าผ้ามันไม่มีแล้ว แต่ถ้าเกิดต่างประเทศหรือช่างตัดชุดมาใหญ่กว่าตัวเรา ก็คุณใส่ได้นี่อ้าวใส่ได้แต่ไม่สวยอ้าวทำยังไง สูทนะคะเลยจำเป็นที่จะต้องแก้ และการแก้สูทไม่ใช่เรื่องง่าย ยากกว่าเสื้อปกติด้วยซ้ำไป ถ้าเกิดเป็นทรงสูทที่เป็นทรงสูทของแฟชั่น แตกต่างจากสูทที่เป็นทางการ แก้ไม่เหมือนกันด้วยนะคะ วันนี้มีลูกค้าเข้ามาที่ร้านโดยที่เราทำคลิปอยู่ เรามาชมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันเลยค่ะ ตอนนี้เป็นเสื้อยูนิฟอร์มนะคะ เสื้อยูนิฟอร์มเนี่ยเวลาที่เขาตัดมาเขาจะตัดมาใหญ่กว่าไซส์เราอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าตัดมาเล็กกว่าใส่ไม่ได้มีปัญหานะคะ แต่ถ้าใหญ่มาเนี่ยก็มีข้ออ้างว่าก็ใส่ได้นี่ แต่มันใหญ่แล้วมันโค้งแล้วมันไม่สวย เรามาพูดถึงเรื่องแขนสูทที่มันใหญ่ ปกติแขนสูทเนี่ยเราเอาเข้าแต่เส้นข้างหลังตัวนี้นะคะ เวลาที่เอาเข้าเนี่ยเราจะมีหลักเกณฑ์ในการเอาเข้าของเราอยู่เหมือนกัน ก็คือเอาเข้าประมาณอย่างเงี้ยก็นิ้วหนึ่งเลยนะคะหนึ่งนิ้ว เวลาที่เราแก้เข้าหนึ่งนิ้วเนี่ยมันก็คือการพับหนึ่งพับต้องวัดออกมาได้ครึ่งนิ้ว เสร็จแล้วก็กางออกมาได้หนึ่งนิ้ว พอใส่ข้างนอกเสร็จแล้วนะคะ เราต้องมาใส่ข้างใน วงแขนด้านใน กัดผ้าเราจะกัดข้างเดียว เพราะว่าเสื้อต้องมีแกนสมมาตรสองข้างต้องเท่ากันเสร็จแล้ว เราก็พับแขนขึ้นนะคะ ประมาณนี้เลย เวลาที่วัดแขนมันจะถูกข้อมือพอดี มันต้องลงมาปกตรงนี้พอดีก็ตัดความยาวเยอะเหมือนกัน โอ้ตัดความยาวเยอะเลยนะคะ ตัดความยาวแขนสามนิ้ว ตัวนี้เอาเข้าข้างหน้าหนึ่งนิ้ว ข้างหลังนี่เข้าสี่เซนเกือบสองนิ้วนะคะ อันนี้คือแขนข้างเดียว ตรงนี้มันจะใหญ่ไป เราต้องเอาเข้าข้างลำตัวเพิ่มเข้าไปอีก เพิ่มเข้าลำตัวเข้าไปอีก เราจะเอาเข้าได้เพียงแค่ตัวกระเป๋านี้เท่านั้น ดูสลิมขึ้น ปกติพอเราตัดปุ๊บปะปกตรงนี้เราต้องตัดออกด้วยเลยไง ลูกค้าเข้าใจใช่ไหมคะ มันต้องตัดปกเนี่ยให้มันสั้นขึ้นด้วยไง
แต่มันก็จะสูงขึ้นไปอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่
มันก็จะพอดีขึ้นถูกไหม
เพราะ ใช่ เพราะเราตัดหมดเลย ต้องเข้าแขนใหม่หมดเลย เพราะเราต้องตัดนี้ขึ้นไปเลยเนี่ย ใช่ เข้าใหม่หมดเลยทั้งตัว ความเสี่ยงสูงก็ได้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เต็มร้อยไม่ได้
ก็ก็พอใส่ได้อยู่
ก็พอใส่ได้
แล้วค่อยไปตัดใหม่เอา ถ้าเกิดมันเสียจริงๆคือแบบเขาแบบมีงานด่วนให้ผมใส่ภายในวันที่ยี่สิบ
ใช่ ใช่
แล้วเดี๋ยวผมก็ไปตัดใหม่เอาถ้าเกิดมันเสียจริงๆแบบใส่ใส่ไปก่อน ไม่แต่คือแบบก็ใส่ตัวนี้ไปก่อนแล้วค่อยไปตัดใหม่อีกที
อืม แต่
ผมรู้แหละว่ามันยากครับผมหัดตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ถ้าเป็นร้านธรรมดาทั่วไปเขาก็ไม่กล้าทำให้อ่ะ
อืม
แต่ถามว่าเราเคยมีประสบการณ์ทำไหมเคย แต่มันไม่ใช่สูททำงานแบบ formal ขนาดนี้ ปกติมันเป็นสูทแฟชั่น สูทแฟชั่นมันก็ยังไอ้นี่ได้ ถ้าจะเอาให้สวย ต้องเย็บมือตรงนี้ ตัดออก ก็ถือว่าโอเค เสื้อตัวนี้มันใหญ่กว่าตัวลูกค้าเยอะมาก ใส่แล้วเสื้อสูทเป็นลุง เสื้อสูทมันมีหลายทรง ทรงมาตรฐานเนี่ยจะเป็นทรงอเมริกัน ทรงอเมริกันก็จะเป็นแบบสไตล์อเมริกันแบบจะใหญ่ๆโค้งๆ ดูภูมิฐาน แต่จริงๆแล้วคนเอเชียชอบใส่ slim fit ซึ่ง pattern ที่สวยเนี่ยจะเป็น pattern ของเกาหลีญี่ปุ่น เสื้อผู้ชายนะคะ ทรงเกาหลีญี่ปุ่นมันจะเป็น slim fit slim fit ก็คือมันจะมีโค้งตัวด้านข้างเนี้ยที่มันโค้งกว่าเสื้อของอเมริกันสไตล์ เพราะฉะนั้นเสื้อสูทตัวนี้เนี่ยเราบอกแล้วว่าสิ่งที่เราเจอมันยาก ทำให้เสื้อสูทเป็น slim fit เราต้องเข้าโค้งตัวนี้ แล้วก็เข้าโค้งด้านหลัง นะคะ เข้าโค้งด้านหลัง ถ้าไม่เข้าโค้งพวกนี้แล้วสูทมันจะใหญ่เกินตัวเราไปใส่ไม่สวย แต่สูทตัวนี้บอกแล้วว่าแขนของมันนี่ใหญ่มาก เวลาที่เข้าแขนปกติเข้าด้านหลัง แต่ถ้าใหญ่มากขนาดนี้ต้องเข้าไซส์ทั้งด้านหน้าด้านหลัง ไม่พอสิ่งที่ยากคือตัวนี้บ่า ตัวมันยาวไว้ใช่ไหมคะ ก็ต้องตัดบ่าขึ้น เมื่อตัดบ่าขึ้นแล้วเนี่ยจะต้องตัดปกด้านในตรงนี้ด้วย ตัดปกด้านในตรงนี้ก็เข้าปกยากเพราะว่ามันตัดมาแล้ว ถามว่าทำได้ไหม ทำได้แต่ยากมากนะคะ ทำให้สวยเนี่ยยาก แก้ชุดเนี่ยใครก็แก้ได้ แต่แก้ให้สวยล่ะ จะทำยังไง การแก้เสื้อผ้าให้สวย แก้ชุดให้สวยเนี่ย มันต้องใช้เหตุผลและหลักการและใช้จินตนาการด้วยเพื่อที่จะมองชุดให้ออกว่าชุดนี้เราต้องแก้ยังไง เข้าโค้งตรงไหนเข้าโค้งแบบไหนให้สวย การแก้ชุดใครก็แก้ได้ แต่แก้ให้สวยจะต้องเป็นคนที่มีประสบการณ์ มีจินตนาการและมีหลักการที่ครบถ้วน ถ้ามีแค่หลักการแก้ออกมามันจะไม่สวย เพราะว่ามันไม่อาร์ตหลักการอย่างเดียวมันไม่อาร์ตข้อนี้ที่ร้าน Mallika Thaidress เป็นจุดแข็งเลยคือเราแก้ชุดออกมาให้สวย ไม่ใช่แก้มาแค่ใส่ได้ ไม่ใช่แก้มาแล้วไม่รู้ว่าเสื้อนั้นเป็นสไตล์ไหน ร้าน Mallika Thaidress ยังต้องคงคอนเซปต์ความมีสไตล์ของเสื้อผ้าด้วยเสมอ ไม่งั้นแล้วแก้ออกมามันจะเหมือนเสื้อผ้าราคาถูก แต่ถ้าเป็นเสื้อผ้าราคาแพงมันจะมี in detail เยอะมาก จะมีคลิปต่อจากนี้เป็นเสื้อของ Balenciaga ตัวละ ห้าหมื่น กว่าบาท ทำไมลูกค้าถึงเลือกมาที่ร้าน Mallika Thaidress ฝากติดตามช่อง YouTube Channel และติดตามผลงานของคุณวุ้นด้วย เราจะได้มาทำคลิปให้ท่านผู้ชมแล้วก็ลูกศิษย์ได้รู้ว่าการแก้ชุดมันมากกว่าการแก้ชุดนั่นคือคอนเซปต์และสไตล์มันต้องเย็บออกมาให้ได้ดังนั้น ถ้าเย็บมาแค่ใส่ได้ มันจะขาดเสน่ห์ขาดสไตล์เสื้อตัวนั้นจะเหลือแค่ สามถึงสี่ร้อย บาทใส่ออกมาไม่สวย แต่ถ้าเสื้อราคาถูกราคา สามถึงสี่ร้อย บาท ให้ Mallika Thaidress แก้เสื้อนั้นจะดู cutting สวยและดูมีราคา อันนี้ร้าน Mallika Thaidress ทำได้ จากประสบการณ์ของคุณวุ้นที่มากกว่า สามสิบ ปีที่อยู่กับเสื้อผ้าแบรนด์เนมมาตลอดชีวิตนะคะ และคุณวุ้นยังมีช่องทางในการติดตามผลงานไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram Instagram ที วี Line และ Line แอด TikTok Mallika Thaidress เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง หก สาม เก้า หก หนึ่ง เก้า ห้า ย้ำนะคะ ศูนย์ หก สอง หก สาม เก้า หก หนึ่ง เก้า ห้า ก่อนจะจากกันไปคุณวุ้นอยากอวยพรให้ท่านผู้ชมมีความสุขกับการแต่งตัวเพื่อออกไปพบประสบการณ์ดีๆให้กับชีวิต รู้ลึกรู้จริงเรื่องเสื้อผ้า Mallika Thaidress วันนี้ขอบคุณมากค่ะ บาย